แลคติกหรือแลคเตตนะครับแสดงศักยภาพแล้วก็ความปลอดภัยของมันมาอย่างยาวนานเลยนะครับ ถูกใช้เป็นสารน้ำนะครับมาช่วยในการรักษาการเจ็บป่วยในทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาภาวะร่างกายเป็นกรดนะครับ คือช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยเป็นด่างมากขึ้น ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ช่วยรักษาความเสียหายของสมองจากอุบัติเหตุ ช่วยบรรเทาอาการอักเสบ เอามารักษาตับหรือตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน เป็นหนึ่งในการรักษาภาวะหัวใจขาดเลือดหรือหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะฮะ รวมถึงช่วยรักษาแผลแล้วก็ฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังจากการบาดเจ็บได้ครับ แลคติกเนี่ยมันเป็นสารตั้งต้นที่สำคัญนะครับในการให้พลังงาน ทำหน้าที่หลักในการเผาผลาญพลังงาน คอยทำหน้าที่ส่งสัญญาณนะครับระหว่างเซลล์แล้วก็เนื้อเยื่อ แล้วก็ไม่ได้ถูกจำกัดเฉพาะการออกกำลังกายแบบแอนาโรบิกนะครับ ยังเกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายในทุกรูปแบบเลยทีเดียว เป็นแหล่งพลังงานนะครับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ดูดซึมเข้าร่างกายเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะมันเหมือนกับตัวที่ช่วยแฮกร่างกายแล้วก็การออกกำลังกายของเราเลย ถ้าใครนะครับอยากศึกษาเกี่ยวข้องกับแลคติกเพิ่มเติมนะครับ สามารถลองอ่านลิงก์ใต้ล่างของเราได้เลยครับ